ช่วยฟื้นฟูธรรมชาติบกและน้ำ ความระกำจะหมดไปทุกแห่งหน
เมื่อสัตว์ต่างๆมีมากเกินไป ธรรมชาติจึงสร้างนักล่าหลากชนิดขึ้นมาเพื่อถ่วงดุลกันและกัน สัตว์เลื้อยคลานแต่ละชนิดถูกออกแบบมาเพื่อล่าในพื้นที่ต่างกัน งูเขียวพระอินทร์เป็นนักล่าบนต้นไม้ สีลำตัวที่กลมกลืนทำให้มีโอกาสเข้าถึงเหยื่อได้ง่าย และบนนี้ก็เป็นที่ซ่อนตัวของนักล่าอย่างงูเหลือม ขนาดลำตัวที่ใหญ่บ่งบอกถึงความสมบูรณ์ของผืนป่าแห่งนี้ ตุ๊กแกซ่อนตัวในโพรงไม้ ดวงตาที่ใหญ่ทำให้มันมองเห็นได้ดีกว่าในเวลากลางคืน บนกิ่งไม้เล็กๆมีกิ้งก่าคอยล่าแมลง และบนพื้นก็มีจิ้งเหลนคอยลาดตระเวนอยู่ ใกล้แอ่งน้ำงูสิงรู้ดีว่าที่นี่คือแหล่งอาหารและก็พบจริงๆด้วยสัญชาตญาณเขียดกระโดดหนีด้วยความรวดเร็ว แม้เหยื่อหายไปมันก็ยังวนเวียนหาอาหารอย่างไม่ลดละ วิธีหาอาหารที่ง่ายกว่าคือการกินซาก เหี้ยรับรู้ตำแหน่งอาหารโดยใช้ลิ้นสัมผัสโมเลกุลในอากาศ มันจึงว่ายน้ำมาที่หาดแห่งนี้ เหี้ยเปรียบได้ดังเทศบาลแห่งพงไพร มันช่วยกำจัดซากสัตว์ให้หมดไป แย้เป็นสัตว์เลื้อยคลานชนิดหนึ่งที่อาศัยอยู่ที่นี่ พวกมันถูกตัดขาดจากแผ่นดินใหญ่โดยมีกำแพงน้ำทะเลขวางกั้น ทีมนักวิจัยได้ทำการสำรวจสัตว์เลื้อยคลานและสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกในเกาะแสมสารและเกาะใกล้เคียง พบว่าเป็นชนิดดั้งเดิมตั้งแต่ครั้งน้ำทะเลยังไม่ท่วมเมื่อหลายล้านปีก่อน แย้เป็นสัตว์เลื้อยคลานที่พบได้ทั่วไปบนเกาะ แต่จำนวนประชากรลดลงไปเรื่อยๆนักวิจัย
เวลาเมื่อเราจับกลับมาเนี่ยเราจะได้รู้ว่า
พยายามรักษาเผ่าพันธุ์ดั้งเดิมของมันไว้ ไม่หายไปจากเกาะแสมสารแห่งนี้ ด้วยการเพาะและขยายพันธุ์ให้มีจำนวนมากขึ้น แม้การพิทักษ์เกาะทั้ง 9 ในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริกองทัพเรือ จะทำให้สัตว์เลื้อยคลานที่นี่อยู่ได้อย่างไม่มีใครรบกวน แต่สิ่งที่ต้องทำควบคู่กันคือการเพิ่มจำนวนสายพันธุ์ดั้งเดิม ก่อนที่มันจะสูญพันธุ์ไปจากโลกนี้